คำเตือน ในคลิปอาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรเรียกพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอามานั่งดูด้วย ส่วนผู้ที่มีอายุครบ 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ
โจ๊ะโละมาก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
อยู่กับหมู่เฮาครับ บ่าวบ้านแฟมิลี่นะครับผม วันนี้มายามหนูนะครับ หมายเด็ดนะครับ หมายนี่ถือว่าหมายเด็ดเลยนะครับ หมายหมามุ่ยครับผม <laughs> แต่ว่าคันกันเป็นแถวๆ นะครับ มาใส่หมายนี่ครับ หมามุ่ยเยอะครับผม มีตลอดทางอะครับ นี่ โอ้โห <laughs> หมายเด็ด
เด็ดแนว
เด็ดขนาดครับ ลงโซ่ อ๋อ เอ้ย โอ้โห กระดึกกระดักว่ะ
ลำไผ่ต้องมีสักอัน มีร้านสัก
หมายหมามุ่ยของเขา อ้าว ปัดโธ่ นี่กะอ้วนตุ๊บอะ โอ้โห คาปากรูเลยครับพี่น้อง นี่ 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 ครับ ผ้าผ่าครับ ทำงานละ
ใจอยู่นี่ ครับ
บ่ตายแท้เนี่ย
เดี๋ยว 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 เข้าใจ เข้าใจ เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยง ยังบ่ตายนะครับ มันยังไม่ตายครับผม เขาว่ามันอ่อนแล้ว
นั่นไง
ตัวแม่เนาะ โอ้ มันรอดละ ได้หนึ่งแต้มนะครับ ฮะ
ดูดิมันโผล่มาเนี่ย
เออ โอ้
โอ้ สองตัวกันเฮ้ย
หนุ่มปุ๊ก ได้อยู่ หนึ่งแต้ม
จะสองเลย
สองแต้ม โอ้ ใส่ลูกมันนี่ ใส่เล็กนี่
นี่ลูกมัน
เอาหมดว่ะ
จะเป็นเนี่ย เอาแค่นาทีนี่ ดูหูมันครับผม โคตรเยอะครับ นี่ฮะ วันนี้หมามุ่ยทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ฮะ ดูครับ ดูรูนะครับ โอ้โห หูมัน โอ้โห ใส่นี่หมายเด็ด โอ้ แต่ละตัว
อันนี้นี่ลูกมันเต้นนะนี่
ลูกนั่นกะ
กำลังจะใหญ่เฮ้ย
ฮะ ตัวกะ
นี่ฮะ เอา
โอ้
นี่ที่ไอ้ใส่นะนี่ เออ นี่แขวนอยู่
ไม่เห็น
นี่ นี่ฮะ เอาคุบเนี่ยมาใส่ได้นะ
มาเลี้ยงอ่ะ
เออ มาเลี้ยงอ่ะ นี่อย่างนี้
อย่างเด็กปะลึงห้อยอย่างหนูท้องขาววะ <laughs> ต้องขาวเลยกันเลย หำใหญ่ก่อ
ไม่ใหญ่นะ
ตุ๊ปู้ ตุ๊แม่
หมายเด็ด
หมายเด็ด หมายหมามุ้ยครับผม อันนี้ก็บ่ต๋ายครับ โอ้โห อันนี้ก็เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนี่ โอ้ นี่อะหยังชื่อใดนี่ บ่มีหัวว่ะ
แล้วหัวปิ้นแล้ว
ฮะ อ๋อ หัวปิ้นกะ นึกว่ามีหัว
นี่ โอ้โห มันขาวเจ้าหัวเว้ย
ต้องขาว
นี่ต้องขาว
หนูต้องขาว โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น
ฟื้นแล้วไง
ฟื้นละ โอ้โห วันนี้ไส้มินินะครับผม โอ้เหรอ
กันแรก
ไส้พิเศษครับ
เออ ไส้มินิทั้งนั้น
ไม่
หมายเด็ด เด็ดจริงๆ
หมดละ ใส่ตรงเนี้ย
ใส่ตรงเนี้ย
แล้วก็ละอ่อนกับโฮปปิ๊กบ้านเนาะ
งัดเจือกจะหลุดจริงๆ กันไหน เดียว เออ ไม่ได้หลุดอ่ะ
มีอะไรมันอ่ะ
ไม่หลุดละ
เก๊ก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  เอามา กำมา โอ้ กำ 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 กำคอมัน
เหนียวนี่
กำแหละ
มันกำมาได้อะ
กำ กำคอมัน ก็กำอะ
เดี๋ยว
กำคอมันอะ เจือกจะหลุดแล้วน่ะ
เจือกเส้นมา เตะเจือกมาเลย เตะมาเลย เอาเตะเลย
กำคอมันแหละ เออ ขึ้นมาแล้ว
เอ้ย
เอ๊ะ เนี่ย
เอ๊ะ
มันไถหนาว
ว้าย กำอะ กำตอนนี้เลย กำเลย เออ นะ เออ อีกอะ เออ กำไว้ละ อ่ะ สรุปผลงาน
ครับ
ก็ได้หมดเอี้ยครับ วันนี้ไส้มินิร่อนๆ ครับผม
หมายเด็ด
หมายเด็ด
ไส้ดุ่มนะครับ
หมายหมามุ้ย ไซส์มินิ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเต้าอี้นะครับ <laughs> คลิปต่อไปปะกั๋นใหม่นะครับ คลิปปะกั๋นในคลิปหน้านะครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับ ครับ
Yeah บ่าวบ้าน แฟมิลี่ กราบสวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง ตี้มาวันนี้บ่ได้มาไห้มาฮ้อง บ่ต้องกั๋วครับ ผมบ่ได้เยียะใผต้อง ตี้มาวันนี้กี้อยากจะปะเปื้อนพ้อง มันม่วนจะต๋ายตี้หมู่เฮาได้ปะกั๋น ไปเต๊อะบ่าเปา ไปซื้อจิ๊นซาหน้าบ้านลุงปาน เอาเพี้ยขมขม พริกลาบในเป้งเอาฮู้กั๋น กับเหล้าดองโดบ่ต้องกั๋วนกเขาบ่าคาน วันนี้สามีปอยไปวัดกับปะตุ๊ลุง